กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้น่าจะดึกเลยนะครับ FC เนื่องจากว่าเพิ่งกลับถึงบ้านนะครับผม ไปบู๊ที่มากำงานประกวดที่จังหวัดพิจิตรนะครับในตัวเมืองเลยนะฮะ ที่ โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะฮะก็มาเที่ยวกันได้นะครับ งานก็มีเสาร์อาทิตย์2วันนะครับ แต่วันนี้ก็เหมือนกับ เป็นวันศุกร์ดิบนะวันจองตัวอะไรก็มีวางแผงขายกันหลายร้อยแผงแล้วนะครับ ผมก็ไปแค่ว่า ผจญภัยมานะครับ วันนี้หลวงพ่อเงินล้วนๆเลยนะฮะขอตั้งชื่อคลิปว่า ตอนแรกก็ตอนเลือกพระออกมาเนี่ยก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินล้วนๆเอ๊ะพอเอามาเรียงโอ้โห หลวงพ่อเงินล้วนๆเลยนะฮะก็ขอตั้งชื่อคลิปว่าหลวงพ่อเงิน เนื้อเนื้อเน้นๆนะฮะจากพิจิตรนะฮะ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันนะครับ กับงานประกวดพระเครื่องนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่ โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับจังหวัดพิจิตรนะฮะ มาดูกันนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากของใหม่ล้วนๆเลยนะครับ FC ของใหม่ล้วนๆที่เดินได้จากงานพิจิตรนะครับ FC นะฮะ ดู อันไหนก็ดีดูนี่ฮะปืนแตกกันก่อนนะฮะกำลังเป็นที่นิยมเลยนะฮะ อันนี้มือก้ามปูนะครับเป็นพิมพ์มือก้ามปูนะครับผมปืนแตกเนี่ยเขาก็มีหลากหลายพิมพ์นะฮะอย่าง ผมได้คุยกับอาจารย์ เรียกว่า อาจารย์บอลปืนแตกนะสายตรงปืนแตกนี่โอ้โหนะฮะ หลากหลายพิมพ์นะแกบอกก็มีหลากหลายพิมพ์มากนะครับผมแต่อันนี้เป็นพิมพ์มือก้ามปูนะครับอีกหนึ่งพิมพ์ที่ นิยมกันนะครับผมนะมีประสบการณ์นะครับพิมพ์นี้นะครับ นี่นะฮะ ปืนแตกนะครับ เอา 2,000 นะฮะองค์นี้นะครับปืนแตกครับเอา 2,000 นะครับ ถัดมานะครับหลวงพ่อเงิน วัดทุ่งน้อยนะครับผมวัดทุ่งน้อยยุคต้นนะครับหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยยุคต้นเลยนะฮะ เรียกว่าอะไรแข้งตุ่มเข่ายุบนี่นะฮะเข่ายุบ นี่นะครับผม ยุคต้นยุค ปลายดูยังไงนะครับยุคปัจจุบันอะไรเขาดูที่เนื้อหาความเก่า นะครับเนื้อหาอย่างนี้นี่คือแบบตีทันยุคหลวงพ่อเงินได้เลยนะครับความเก่าขนาดนี้นะครับ FC นี่นะฮะ พ่อเงินวัดทุ่งน้อยโพทะเลนะครับผม เจ้าวาดผู้สร้างก็คือหลวงพ่อนงนะฮะหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับผมนี่นะฮะ เป็นที่นิยมกันเลยนะครับผมนะเมื่อก่อนนี้โอ้ราคานะเหยียบหมื่นนะครับผม นะฮะ นี่ดูใต้ฐานนี่อย่างกับบางคานเลยนะ นี่นะฮะเนื้อหานะครับ แท้ดูง่ายสบายตา นะครับแท้ดูง่ายสบายตา เอาเบาๆนะผมเอาแบบแบ่งกันเบาๆเลย วันนี้เอา 2,000 นะครับ FC นะแทบแบบไม่ได้แบบบวกอะไรกันมากมายนะครับ FC นะครับ ถัดมา หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เนื้อผงจุ่มรักนะเนื้อพิมพ์นิยมบีนะมือรองนะหายากมากๆนะครับหายากมากๆนะครับ เนื้อโลหะทองผสมนี้ก็หลักล้านแล้วนะครับผมอันนี้เนื้อผงนะครับผงจุ่มรักรักแดงด้วยนะครับใน FC นะดูนะครับผม นะ พระแท้ดูง่ายๆสบายตานะครับนี่ นะ นี่ นะ ผงจุ่มรักนะครับ พิมพ์นิยมบีพิมพ์นิยมมือรองนะครับ เป็นพระที่หายากนะครับผมนะอยู่ในมือเบอร์ใหญ่นี่อาจจะต้องตีกันหลักแสน นะฮะพระแบบนี้นะครับผมถือเป็นไฮไลท์เลยนะครับถือเป็นไฮไลท์เลยนะ ได้จากแผงพระบ้านๆมาเลยนะครับ นะฮะ วันนี้แผงพระบ้านๆเยอะมากนะครับชาวบ้านจังหวัดพิจิตรเนี่ย ผมถึงได้หลวงพ่อเงินล้วนๆเลยนะฮะ เนื้อมือเมื่อมีโอกาสที่จะได้ซื้อในสายตัวเองเนี่ยมันก็ สนุกนะได้ซื้อแล้วก็สนุกนะครับผม เท่าไหร่ดีนะครับผม เอาแบบว่าซื้อกันได้ขายกันจบนะพระแท้ดูง่ายๆนะครับ FC นะ เอา 3,000 นะ 3,000 นะครับผม นะ พระแท้ดูง่ายสบายตา นะครับ ถัดมานะครับ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่โอ้โหนะ นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมต้องเปิดนะเป็นหมื่นนะ 7-8,000 อะไรเงี้ยต้องมีนะครับเปิดราคาอย่างนั้นแล้วก็ขายกันอาจจะโดนกันมา 5,000 6,000 นี่นะครับพญาเต่าเรือนพิมพ์มีขานะครับนะพิมพ์นี้มีจริงนะฮะมีปรากฏอยู่ในหนังสือนะครับผมแต่เขาก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะเพราะว่าเป็นพิมพ์ปั้นนี่อ่ะผมเอาตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะฮะเตรียมเนี่ยทำกันบ้านมานะเตรียมตัวอย่างนี่นะฮะนี่ นะฮะพญาเต่าเรือนมีขานะครับแบบนี้นะครับนี่ นะฮะ ลองไปเสิร์ชกันดูนะครับ FC นะฮะ ใน Google นะฮะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินอันนี้จากหนังสือเก่าของจังหวัดพิจิตรเลยนะครับนี่ นะฮะ หายากนะครับเนื้อเขียวมากนะครับผม เจ้าของห่วงสุดๆเลยนะฮะเจ้าของห่วงสุดๆเลยนะครับแต่ผมก็ต่อมาจนได้นะครับกลับบ้านดึกๆเดินๆเลยนะครับวันนี้นะดูความโบราณความคลาสสิกนะครับ FC นะฮะนี่บางคนเขาก็เรียกตะภาพนะเขาเรียกตะภาพนี่นะ พยายามมองหารอยตะไบนะไม่เจอเลยนะครับเนี่ยไม่เจอเลยถือว่าสวยสมบูรณ์แบบนะครับ นี่นะฮะ เป็นเมื่อก่อนก็ต้องเปิดกันหมื่นหรือ 7-8 พันอ่ะอันนี้ผมเอา 3,000 FC เนื้อเขียวๆเลย นะครับเนื้อเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับเขียวปัดนะ FC นะเอาแบบราคาแบ่งๆกันไปไวๆนะครับเพราะว่าถ้าคืนนี้ขายได้ พรุ่งนี้ผมก็ หาเงินนะฮะไปซื้อของใหม่นะครับ FC ครับนะฮะ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงินกรุท่ามะไฟ นี่นะครับ พิมพ์จีวรห่างนี่นะครับผม นี่อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์จีวรห่างพิมพ์กลางอะไรก็ได้นะครับเขามีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะอันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นพิมพ์กลางแล้วกันนะขนาดเขาก็คือย่อมๆกลางๆนะครับผมพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนี่นะ เนื้อหาสุดอร่อยเลยนะครับ FC นะจุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับผมอันนี้เนี่ยผิวกรุเลยนะผิวกรุเดิมๆเลยนะเพราะว่าท่ามไฟนี่เป็นพระกรุนะครับเป็นพระกรุนะครับเขาเรียกกันมานานแล้วกรุท่ามะไฟกรุท่ามะไฟนะครับผมเนี่ยโลหะหนักด้านในก็เขียวปัดเลยนะ FC เนี่ยดูนะ ดูเขียวมากนะครับเนี่ย บ่งบอกนะดูกระแสโลหะพระอย่างนี้ต้องส่องนี่นะครับผมขยายให้ดูเนื้อในกันเลยนะครับ FC เนี่ย นี่ครับกงคาบกรุนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นะ นี่นะฮะใบหน้าใบตาคมชัดลึกคมชัดลึกนะฮะเม็ดตานะครับดูนะดูเนื้อหานะครับนี่ พลิกมาใต้ฐานนี่โอ้โหนะ จุดจ่ายตังนะ จุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับ เอาเท่าไหร่กันดีนะฮะกุท่ามะไฟ เป็นเมื่อก่อนก็ต้องว่ากัน 5,000 7,000 นะฮะอย่างถูกสุดๆก็ต้องไม่เคยต่ำ ขายกันเลยนะไม่เคยต่ำ 5,000 นะสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะ อันนี้เอา 3,000 นะ FC เอาไวๆนะครับ FC เอา 3,000 นะครับผม 3,000 บาทนะครับผม อีกองค์หนึ่งก็เป็นข้ามมาดูนี้ก่อน แปะยิ้มนะครับผมโอ้โหนะ คาบกรุนะแล้วนี่คือ เขาปัดนะ ปัดล้างผิวเอาคาบกงคาบกรุออกนะแต่ก็ยังมีอยู่ตามซอกนะครับผม แปะยิ้มนะฮะกรุวัดขวางนะครับ นะบางคนเขาก็เรียกกุท้ายน้ำเพราะว่าเขามีแตก2กุนะครับตามตำรานี้เขาออกมา2กุนะฮะผิวอย่างนี้อาจจะเป็นท้ายน้ำก็ได้นะครับผมนะ นี่นะครับ นี่ นะฮะ คือถ้าออกเนื้อออกโซน อมดำอมแดงเขาก็จะเรียกว่าวัดขวางกันนะครับผมนะฮะแต่ก็แล้วแต่คือสถานะเนี่ยคือบางเจดีเนี่ย มัน มีช่วงที่จมน้ำนะจมน้ำอยู่บ้างอะไรบ้างนะบางทีก็อยู่ในภาชนะบางทีก็ฝังดินอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ FC นะฮะ คือเขาจะไม่ได้เหมือนกันหมดหรอกครับนะฮะก็ดูได้เปรียบเทียบได้นี่ก็กุวัดขวางเหมือนกันนะครับนี่แต่อันนี้เนื้อออกโซนแดงนะผิวน้ำตาลนะผิวน้ำตาลนะสวยเดิมมากๆนะครับผมนี่คือวัดขวางเหมือนกันนะครับอันนี้พิมพ์ขี้ตานะพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะพิมพ์มาตรฐานของเขานะฮะ1 ใน 4พิมพ์ในตอนแรกนะมีพิมพ์นิยมฐานสูงพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะพิมพ์สังกัจจายเสียนโตพิมพ์สังกัจจายเสียนเล็กนะครับต่อมาเนี่ยก็มีเอาพิมพ์แปะยิ้มกับพิมพ์ขี้ตาฐานบอทองคำเนี่ยเอาไปอยู่ใน พิมพ์ของกุวัดขวางนะครับผมนะฮะนี่ นะครับผมนี่ นะครับ เอาเท่าไหร่ดีนะฮะไปยิ้มตรงนี้เอา 2,000 นะครับเอา 2,000 นะครับ FC ครับนะฮะ นี่นะสวยๆผิวน้ำตาลนะผิวหิ้งเก่าเก็บนะแพ้ดูง่ายสบายตานะครับ FC นี่นะ ต้องอะไรกันมากเลยเนี่ยนะครับนี่แล้วดูร่องรอยเหมือนเนี่ยเหมือนกาวติดกาวนะติดกาวเหมือนติดอะไรอะกระเช้าอะไรสักอย่างพระคล้องใช้มานะครับ FC นะแต่คือเขารักษาผิวองค์พระได้ดีมากนะครับ FC เมื่อก่อนนี่ต้องมีนะผมเคยประมูลสมัยทำ เฟซบุ๊กตามกลุ่มเนี่ย สภาพนี้มีอาจจะแตะหมื่นเกือบแตะหมื่นนะครับขายกันนะครับขายต่างชาติก็หมื่นกว่านะ สวยๆอย่างนี้สวยนะพระดีมีอนาคตแท้ดูง่ายสบายตานะครับ เอา 3,000 นี่นะครับ ใจกันไปเลยนะครับ FC นะฮะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะผมบอกตรงเลยนะขายไปวันนี้ปุ๊บบางทีหาไม่ได้หรอกครับในราคาแบบนี้นะฮะ FC วันข้างหน้าลูกค้ามาถามให้ 4-5 พันก็หาไม่ได้นะครับพระแบบนี้นะครับ FC ครับ ถัดมานะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับเขียวปัดนะน้องชายท่านหนึ่งมาจากเชียงใหม่นะครับผมเนี่ยเนื้อเขียวมากนะครับ ผม เห็นตามเข้ามา 2-3 งานแล้วองค์นี้นะครับผมนะฮะแต่ว่านั่นแหละครับราคาไม่โดนกันตึงๆนะครับ วันนี้นะฮะหลังจากคุยอยู่นานเลยนะครับ น้องเขาแบบต้องการค่าโต๊ะค่าน้ำมันนะฮะต้องการค่าโต๊ะค่าน้ำมันนะฮะเลยตกลงกันมาได้นะครับผมนะฮะก็ไม่ได้แพงอะไรมากหรอกเพียงแต่ช่วงหลังเนี่ยผมพูดตรงๆนะฮะ อะไรถ้าหนักมากผมก็ไม่กล้าซื้อนะเพราะว่าผมไม่ได้ขายแบบแพงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับนะฮะสังเกตว่า ไอ้ชุดที่ว่าผมหลงว่าเอ้ยผมจะขายได้แพงๆเนี่ยผมเอามาขายแบบพระตามงานประกวดติดรางวัลอะไรเงี้ย ผมมาขาย พูดไปก็ไม่เชื่อหรอกครับนะฮะขายเท่าทุนเสมอทุนหรือขาดทุนอะไรเงี้ยหลายองค์นะครับนะหลายองค์นะครับอันนี้ผมพยายามที่ว่า หาพระที่ฟอร์มดีนะฮะราคาไม่แพงนะฮะของดีราคาถูกนั่นเองนะฮะมาฝาก FC นะครับผมนี่นะฮะ สภาพใช้นิดหนึ่งนะฮะเนื้อเขียวมากๆเลยนะครับดูใต้ฐานนี่นะครับนี่ น่ารักไหมครับนะฮะ เอาเท่าไหร่ดีนะครับ เอา 3,000 เหมือนกันนะครับ FC นี่ฮะพายอย่างเงี้ยปกติต้องเปิด 7-8,000 นะหรือเป็นหมื่นนะครับ FC ฟอร์มอย่างนี้นะครับ เอา 3,000 นะครับ คุยกันง่ายๆเลยนะครับเอาไวๆนะฮะเพราะว่า ซื้อมาได้ในราคาที่ถูกผมก็ขายถูกนะแต่อันไหนที่ฟิตมาแพงหน่อยนะครับเนี่ยอย่างองค์นี้นะครับฟิตมาแรงกว่าทุกองค์นะครับมาแรงกว่าทุกองค์นะฮะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์เท้ากระดกนะนี่พิมพ์เท้ากระดกนะครับผมสภาพใช้นะฮะ FC นะครับสภาพใช้นี่นะฮะ สภาพใช้นะครับดูนะฮะโอ้นะ ของใช้มาจนแบบเนื้อนี่เขียวมากนะครับ FC เนี่ยเราดูห่วงนะครับนี่ห่วง บีแบนเลยนะครับ FC บีแบนเลยนะฮะดูด้านหลัง นี่เป็นไงฮะเกล็ดกระดีนะฮะเกล็ดกระดีนะครับผม เขียวมากนะครับผมนี่นะฮะ อย่างนี้อยู่ในมือเซียนก็ต้องว่ากันนู่นนะฮะเปิดกัน 4-5 แสนนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ นะ สุดๆนะจี๊ดจ๊าดแท้ดูง่ายสบายตานะโดยส่วนตัวของผมนะ ดูเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตาเลยนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับไม่ต้องอะไรกันมากนะแท้ตาเปล่านะครับผม เอาเท่าไหร่ดี นะฮะ เอา 4,000 บาทนี่นะครับผม ใจกันไปเลยวันนี้นะครับนี่ ผม FC มาเห็นแบบโอ้โหเห็นฟอร์มพระแล้วผมเปิดราคานี้อาจจะตกใจอ่ะ ทำไมแบบมาขายราคานี้ก็เพราะว่า อย่างที่บอกแหละครับผมต้องการแบบ เอาไวๆ นะครับ FC เอาไวๆเลยนะครับเพราะว่างานเนี่ยยังเหลืออีก2วันผมต้องการแบบ หาเงินไปหมุนกว้านซื้อนะครับผมนะพระองค์ไหนแบบถูกใจเฮ้ยฟอร์มแบบน่ารักมากๆมีความคลาสสิกนะคือเขาวัดกันที่เสน่ห์นะวัดกันที่เสน่ห์องค์พระนะครับผมนะพระทุกองค์เนี่ยดูดีมีเสน่ห์น่ารักน่าใช้ทุกองค์นะแต่ในเมื่อผมได้มาในราคาไม่แพงผมก็แบ่งในราคาไม่แพงนะครับนี่ นะอย่าลืมนะครับโอ้โหพญาเต่าเรือนตัวนี้นะครับน่ารักสุดๆเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับผมนี่ นะฮะเป็นเต่าในตำนานนะครับ FC นะฮะไม่ได้จะหากันง่ายๆนะครับ นะฮะนี่นะครับไม่ได้จะหากันง่ายๆนะครับ ราคาเบาๆนะวันนี้ก็อยู่ที่ 2,000 3,000 หมดเลยนะครับ มีสูงสุดก็เนี่ย 4,000 นะครับ FC นะฮะ จอบเล็กนะครับเพราะว่าฟิตมานะครับเนื้อหาอย่างนี้ เนี่ยเขาเปิดนะเปิดเป็นหมื่นนะ ก็ผมจะต่อมาได้ในราคาที่ เนี่ยที่เอามาแบ่งปัน FC ได้เนี่ยราคา 4,000 เนี่ยนะครับผมเดินวนอยู่หลายรอบเลยนะครับ FC ครับนะฮะประมาณนี้นะครับ FC เดี๋ยวจะดึกกันมากมายนะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยท่านนะครับ สวัสดีครับ